อ๋อมาแต่ใส่น้อยๆนี่ <laughs> ออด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  ออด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 หมูน้อยพี่น้องหมูน้อยมาแต่ใส่นี่ หมูปลาน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ยออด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 มานี่ลูกมา ออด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  มาแต่ใส่นี่ คือเป็นตาหักแท้ ฮะ โอ้ ออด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 โอ้ยมาหาคนนี่หลีพี่น้องเอาคือเชื่องเลยครับ โอ้ย เชื่องเชื่องออดออดออดสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จานลอยมาซื้อของครับมาเห็นหมูครับพี่น้อง ออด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  มานี่มามานี่มา เห็นหมูหน่อยพี่น้องครับก็จะมาปล่อยไว้ มาได้มาเลาะตลาดริมโขงคือเก่าพี่น้องครับมาหาของปลา นี่ครับพี่น้อง หมูน้อยๆครับพี่น้องหมูปลาครับ เขาเจ้าปล่อยไว้จังไหนนี่พี่น้องนี่ โอ้ยเป็นตาแพงขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยจับได้พร้อม โอ้ ไปไปลูกไป มีสองตัวพี่น้องครับ แสดงว่าเขาจะเอามาปล่อยไว้นะครับนี่ นะครับ โอ้เป็นตาหักขนาดครับพี่น้อง มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งครับเพิ่นคู่กันนะครับเพิ่นว่าคู่กันนะครับ เอ้เพิ่นปล่อยไว้สวนสาธารณะ นะครับพี่น้อง แสดงว่าต้องมีคนมาปล่อยนะครับผู้ใจบุญนำมาปล่อยนะครับมันก็เลยอยู่แบบว่าสบายๆเลยพี่น้องเลยนะครับผมอ่ะไปมาเดี๋ยวเราไปหาเลาะ เอาของนะครับตามออเดอร์พี่น้องสั่งมานะครับช่วงนี้ สิเน้นเป็นของแห้งนะครับเพราะว่าของสดอยากเบิดแล้วพี่น้องนะครับนะไปไปก่อนนะหนูๆไปก่อนนะลูก บ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบาย เนี่ยหมูหน่อยหมูหน่อยหมูปลานะครับพี่น้องครับอ่ะไปไปหาเลาะเบิ่งของกับจานร้อยพี่น้องครับเดี๋ยวใส่เม็ด เพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับ เอาละครับมาฮอดตลาดแล้วบัดนี้พี่น้อง <coughs> เริ่มต้นที่ร้านแม่เฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นสั่งหนังเข้มมาสี่มัด แม่เฒ่าเอามัดงามๆให้ลูกเขยนะ หนังเข้มสี่มัดนะครับคุณพี่เสียมาเอาจากอำเภอวารินชำราบนะครับ เพิ่นสั่งดอกกระเจียวว่านำมื้อนี้สี่ถุงใหญ่ นะครับแต่ว่าจารอยขอบอกก็เด้อช่วงนี้ของสดงดซะก่อนพี่น้องครับ เนื่องจากว่า ระบบการขนส่งมันมีปัญหาแล้วพี่น้องนะครับรถห้องเย็นก็มีปัญหาคือกันนะครับ แต่ว่าก็เลยพักไปซะก่อนนะครับเพราะว่า เอาง่ายๆเห็ดกระเบิดละพี่น้องช่วงนี้เห็ดเห็ดเบิดแล้วนะครับ เห็ดเบิดแล้วนะครับ เอาของแห้งของหยังซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะ เอาแม่เอานี่หนัง หนังเค็มสี่มัด
มาเอาน้ำใหม่หัว
อ่ะนี่แม่เฒ่าเฮ็ดให้แล้วครับโอ้ ถุงละมัดถุงละมัดแล้วนะแม่เนาะนี่ แม่เฒ่าก็เฮ็ดดีแต่แต่โอ้ยบักเงี้ยวแม่เฒ่าก็มีโอ้บักเงี้ยวหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้แต่ว่าจ่าร้อยบ่ได้ท่านไปขึ้นอยู่นะครับพี่แฟนครับ เอฟ ซี อยากได้บักเงี้ยวสั่งมาได้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสิพาไปขึ้นต้นมันตอนนี้สุกคักแล้ว ต้นที่จัดร้อยไปเลาะเบิ่ง นะครับบางประมาณ เดือนก่อนเดือนนี้สุกแล้วนะครับก็เจ้าโทรมาบอกเราบอกเงี้ยวหลายช่วงนี้นะครับถ้าอยากได้บักเงี้ยวสั่งมาได้อพี่น้องเด้อ นะครับโอ้ดอกกระเจียวงามแห้งมาเนี่ย อ้าวได้หนังเข้มแล้วอันแรก เรียบร้อยไปหนึ่งเจ้า โอ้ยแมงจีนูนกับสะอ่อนครับแต่ว่าส่งยากยากพี่น้องเอ้ยคันบ่ฟิตแข็งเอา ส่งฟิตแข็งได้อยู่พี่น้องนะครับฟิตแข็งเอาแต่ว่า ระบบการส่งก็หลายวันกว่าจะถึงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ากสิฟิตใส่ห้องแข็งเอาไม่มีระบบเดียวนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเห็ดปวก เห็ดปวกนี่ก็สิบ่ได้ละพี่น้องนะครับช่วงนี้เบิดหนามาแล้วนะครับเอ้าช่วงมันมาใหม่จังว่ากัน เสร็จละแม่ป้า แม่ป้าน้ำผึ้งค่อยนี่นี่น้ำผึ้ง มีพี่น้องสั่งมาขวดหนึ่งมานี่ แม่นว่าแม่นของผมบ่นี่ โอ้ตัวพุ่นติ โอ้ น้ำผึ้งป่าของแท้ โอ้ยเห็ดเพาะได้ได้บ่ นี่เห็ดเพาะสองกิโล มานี่ มีเห็ดเพาะอยู่สองโลนะครับเบิดตลาด เบิดตลาดไม่สองโลพี่น้องเลยมันเบิดแล้วครับย่ามนี่ย่ามเห็ดเบิดเลยนะพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งมากก็บ่ได้แล้วนะครับเห็ดเบิดแห้ง แล้วก็น้ำผึ้งป่าขวดหนึ่ง นะครับเห็ดเพาะสองโลน้ำแม่ป่าเอาตัวนี้บอกของผม โอเคเอาตัวนี้ไปตั้งโชว์ไว้อีกเตีย น้ำผึ้งป่าของแท้พี่น้องเขาจะไปตีห้างเผึ่งมา ห้างใหญ่ๆนี่ห้างหนึ่งนี่โอ้ให้ได้หลายขวดอยู่ได้พี่น้องห้างหนึ่งประมาณสี่ห้าขวดพุ่นเด้อ นะครับแต่ว่าก็เสี่ยงนะครับการไปเอาเผึ้งป่า เสี่ยงต่อการมันตอด ไปไปเอาในอื่นต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเค มาเบิ่งข้างพี่บัดนี้พี่น้องปลาแดกปลาแดกอีแม่ปลาแดก ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้มันปลาแดก มีสูมือครับปลาแดกครับ อุ้ยอึ่งสดก็มีบัดนี่ เออผู้ใดถามหาอึ่งสดบัดนี่ อึ่งสดมีอย่างเดียวพี่น้องฟิตแข็งไปเลย ฟิตโอ้ยสอนอึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับเอ้า มันก็ยังมีมาหลงเหลืออยู่มาแต่ใส่เนาะอึ่งนี่เนาะเอาผู้ใดถามอึ่งพี่น้องครับเบิ่งคลิปนี้ ลองทักมาหาจารย์ลอยเด้อครับขันส่งฟิตแข็งได้สิส่งให้ แต่ว่าอย่างเดียวครับที่ส่งได้คือฟิตแข็งนะครับของจังสิบ่เสียปลาแดกป่ะแม่ ปลาแดกเอาสี่ปุกตอนใหญ่ๆสี่กระปุกวันนี้ปลาแดก จ้าจัดมาใหญ่บ่ นี่ วันนี้ออเดอร์มีสี่นะครับสำหรับปลาแดกตอนใหญ่ๆพี่น้องปลาแดกน้ำโขง ปลาแดกปลาโขงใหญ่เบิดแม่เนาะ นี่เอาเอาโอเค โอ้ยปลาแห้งก็คักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ มัดมัดเป็นมัดเป็นมัดไว้งามๆปลาแห้งปลาย้อนก็ยัง นี่ครับปลาย้อนปลาเนื้ออ่อนพี่น้องถามมาหลายนะครับ แล้วจานลอยก็เสียเอาเมื่อน้ำนะครับ ปลาย้อนเมื่อตัวนี้ติแม่
แม่นมันมีอยู่ปลาตัดหัว
โอ้เอาโอ้ฮะ
ปลาตัดหัวเอา
บอกว่าเอาเอาซ้ำนี่แหละเพราะว่าอยู่เฮือนผมยังอยู่
บ่มื้อนี้ก็บ่มีดอก
จ้า
ว่ามื้อใหม่
อ๋อจ้าจ้าเอาเอาซ้ำนี่ก็ได้แม่เนาะ ปลาแห้งเอาไปแล้วเมื่อวานนี่ เอาเอาแต่ปลาย้อนก่อนเอาเบิดนี่ละครับเอาเบิดเลยปลาย้อน ปลายอนส่วนปลาแห้งนี้เอาไปแล้วเมื่อวานนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจสั่งมาเลยครับพี่น้องนี่คือปลาขาวน้ำโขง ปลาแห้งปลาขาวน้ำโขงพี่น้องครับนี่สั่งมาได้นะครับ นะเดี๋ยวจารย์ลอยจัดให้นะครับผมทัก ทักมาถามได้นะครับสำหรับปลาแห้ง เป็นปลาขาวน้ำโขงหรือว่าสิเป็นปลาย่อนปลาเนื้ออ่อนจังซี่นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ทักถามกันมาได้นะครับเอา ปลาย่อนนี่เอาหมดเลยปลาย่อนนี่รู้สึกว่าจะขายดีอยู่ปลาขาวก็ขายดีพี่น้อง นะครับ ปลาขาวน้ำโขง ของแท้แน่นอน มีหางขาวหางแดงพร้อม นี่ครับปลาย่อนเบิ่งกันสดๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวลูกมาเอาได้แม่เด้อ ครับ อ่ะอวยมาทางนี้พี่น้องโอ้นี่ก็มีน้ำผึ้งนี่ห้างมันโอ้นี่ห้างมิมตัวนี้ น้ำผึ้งออกจากห้าง อันนี้ห้างมิมพี่น้องห้างมิม มีห้างผึ้งพร้อม โอ้น้ำผึ้งหลายครับช่วงนี้คนไปหาหลายเขียดแหงให้คอยแน่บัดนี่ เขียดแหงป๊อดแม่ไข่
ไข่มันเด้อค่ะนี่มันมันขี่มัน
อุ้ยไข่ไข่เลยเลยขอว่าเป็นหมากยังกว่าหมากม่อนนะ
นึกว่าหมักม่อน
เออคือหมากม่อนนี่ โอ้ยเอาตัวไข่ๆนี่แล้วสัน เอาจักสุดเอาจัก หนึ่งสองสามเอาเอาเอาหกถุง
ที่เหลือจะไปไข่
หกถุงจ้ะหกถุงนี่สามเอามาอีกตัวนั้น เขียดแหงเขียดอีโม่ได้พี่น้องเด้อ เขียดอีโม่ของแท้ นี่นี่ตัวนี้
เอาตัวนี้เนาะ
เออตัวนี้
ไข่
นั่น หกถุง เบิดแล้วบ่เอาอีกนะเพื่อพี่น้องสั่งมาเพิ่มเติม
จ้า
อีกขั้นก็มาเอาอีก
อะไร
เออเอาเอาสิบมัดเลยก็ได้สันใช่ละเลือกมา
ตัวนี้ใหญ่
เออ
เอาตัวนี้
เบิดแล้วบ่
สองสี่หกแปด
อ่า สิบ
เอาสิบเอาตัวนี้ให้เจ้า
เออ แถมพร้อมโอ้ขอบพระคุณหลายๆมีหอดแถมพร้อมแน่นอนขนาดเลย จัดมาจัดมา
เอาสิเปลี่ยนถุงให้ก่อน
เออเออเอาแถมมาแถมมา
ไอ้ ไอ้อันนั้น
ซื้อซื้อสิบแถมหนึ่งพี่น้องครับสิบเอ็ดถุง นะครับเขียดแหงเขียดอีโมย่างดีนี่ครับปอกถุงออกแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขียดอีโมสิมีไข่ทุกตัวบ่กับบ่แน่นอน <laughs> ก็มีเป็นบางตัว แต่ว่าส่วนมากก็เห็นไข่อยู่นี่พี่น้องครับนี่ นี่นะครับโอ้ใส่ถุงใหม่ๆพร้อม แท่งคิ้วแท่งคิ้วเจาะหูพร้อมแล้วก็ย้อมผมนำ
ดูที่ใหญ่
<laughs> อ่ะ สิบถุงครับพี่น้องครับตามออเดอร์ แต่ว่าเพิ่นสั่งมาหกถุงมื้อนี้แต่ว่าเอาไปเผื่อไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องสั่งมานำก้นอีกนะครับ มาเอาเอาไปให้ได้เด้อเดี๋ยวก่อนมาเอาเด้อ เห็นอันเอียงก็ทักนี่เห็นลำอีผุก เห็นพี่น้องสั่งมาสองมัดพอดีมีสองมัดลำอีผุกหน่อย พอดีเนาะแม่เนาะเอาไว้ให้ลูกเด้อ
จ้าจ้า
จ้า โอ้หน่อไม้มีหลายอยู่แม่ย่ามนี่ครับ หน่อไม้
จ้างาม
โอ้หน่อไม้ห้าสิบบาทว่าซั่นว่างามๆพี่น้องมึงติล่ะ อืมขาวงามจุนพุนเนาะหน่อไม้เนาะ
จ้า
จ้า
ต่อที่ละจ้าจักถุง
ครับคุณแม่ครับอยู่บ้านแห้งหลาย ปลูกเป็นสวนบ่ได้ของผมนั่นน่ะหลานหลานก็จะขายก็ขายบ่ได้เพราะว่าหน่อไม้มันหลายย่ามนี่ ครับคุณแม่โอ้งามงามเนาะแม่เนาะเอาเอาเอามันมันได้อแม่เด้อ ขอให้เบิดไว้ไว้มื้อนี้นะครับ จ้า อ่ะโอเคสิได้กลับละบาดนี้ได้ระบอกเขียดค่อยเมื่อแล้วเมื่อแล้วมันสิสวย โอ้
ช่วยด้วยละเอิญ
จัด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 เขียดอีโมแม่ไข่จัดพี่น้องจัดของแห้งคิดมา สิบถุงแถมถุงหนึ่งว่าสันโอ้แม่ค้าน่ารักเสียเหลือเกินจัดมาค่ะโอเคไปกลับบ้านละพี่น้องมาได้จ่ายเงินผลกันเด้อพ่อกันอยู่บ้านครับ ว่าสิเมื่อแล้วมาเห็นทั้งนี้ทั้งนี้ว่าให้อันไอ้มาไทยข่อยในว่าสันไปแหงน้อย ประเด็นเป็นวงครับพี่น้องครับนี่ครับงามงาม นี่นะครับ ปลาแหงวงแต่ว่าเป็นปลาขาว ปลาย้อนมานี่โอ้ปลาย้อนน้อยพี่น้องครับนี่นี่ลูกปลาย้อนเห็นแล้วครับลูกปลาย้อน อันนี้แม่ปลาย้อนครับเนี่ย อันนี้แม่ปลาย้อน นี่แม่มัน
กะหลานก็นึ่งกะลูก
อันนี้อันนี้ลูกมันนะแม่เนาะ เนี่ยลูกปลาย้อนโอ้ นี่ครับปลาย้อนปลาย้อนเอาโปรโมทให้เพิ่นจักหน่อยแน่นะครับเพื่อพี่น้องสนใจปลาย้อนหน่อย นะครับนี่ครับเฮ็ดเป็นวงเป็นวงสิพี่น้องครับตัดหัวพร้อมเนาะ อืมตัดหัวปันปลาอุ่นจินพี่น้องเลยนะครับพอธรรมดา มีหอดโน่น้ำเพิงก็มี อีแม่เราว่าอีหยังก็ว่าหันอึงอึงมาแล้วเด้อว่าซั่นเราว่ามาเบิ่งน้ำเล่ากัน ว่าสิอันขออนุญาตปิดคลิปแล้วยังเห็นอึงอยู่พี่น้องอ่ะ นี่ครับพี่น้อง ป๊าดอึ่งเผาไหม มีอย่างเดียวที่ส่งได้พี่น้องครับนั่นก็คือแพ็คแล้วก็แช่แข็ง นะครับฟิตแข็งไปอย่างเดียวถึงจะส่งได้ พอ เฮ้ยแม่เนาะงามเนาะ อึ่งหน่อยอึ่งใหญ่อึ่งไข่ปูนครับพี่น้องครับอึ่งไล่ตัวนี้อึ่ง อึ่งหวายอึ่งยาง อันนี้อึ่งสระเผานะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละเมื่อยแล้ว <laughs> ขออนุญาตเมื่อแล้วครับสบายดีครับพี่น้องครับไปแล้วเด เห็นหมูหน่อยปะ เห็นหมูหน่อยปะว่าหันผมมาเห็นหมูหน่อยสองตัวเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
เขาจะปล่อยออกมาบ่สีขาวหรือสีดำ
เขา สีดำๆไหม
สีดำหมูป่า
หมูหน่อยหมูหน่อยนะครับผมอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว